Channel ต้องซุยในคลิปนี้โดยผมต้องพนุวัฒน์นะครับจะพาไปดูบรรยากาศฉลองแชมป์ฟุตซอลอาเซียนของทีมชาติไทยนะครับที่เอาชนะจุดโทษอินโดนีเซียคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ สิบหก มาครองได้สำเร็จแล้วก็เป็นกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วนะครับที่เป็นคนรับมอบถ้วยแล้วก็ฉลองกันอย่างสุดเหวี่ยงเลยนะครับรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเล่นซับแฟนบอลชาวไทยเนี่ยต้องบอกว่าลุ้นสุดมันสุดๆนะครับเอาชนะจุดโทษอินโดนีเซียไปด้วยสกอร์รวม เจ็ดประตูต่อห้าด้วยกันนะครับมันจริงๆครับเกมนี้และดูบรรยากาศครับมีความสุขสุดๆกฤษดาวงแก้วก็ยังสามารถประคองน้องๆได้นะครับส่วนการเซฟจุดโทษก็ต้องยกให้ทางฝั่งของคทาวุฒิหานคำพานะครับเซฟจุดโทษสำคัญเลยดูครับบรรยากาศ นักเตะฟุตซอลไทยชุดนี้เนี่ยอย่างที่ทราบว่าเป็นชุดสายเลือดใหม่นะครับไม่ได้เรียกสุภวุฒิไม่ได้เรียกจิรวัฒน์สอนวิเชียรมานะครับก็ใช้นักเตะสายเลือดใหม่มาเล่น ก็มีหลายๆคนที่สามารถแจ้งเกิดได้นะครับโดยเฉพาะมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับเล่นได้อย่างแข็งแกร่งแล้วดูโอ้โห นี่ครับมูฮัมหมัดฉลองสุดเหวี่ยงครับเล่นดีจริงครับมูฮัมหมัด ในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ต้องชื่นชมเลยครับเป็นเดอะแบกของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยอย่างแท้จริงครับดูครับมาแล้วมาฉลองต่อหน้าแฟนฟุตซอลชาวไทยอู้สไลด์กันโอ้เป็นภาพที่ประทับใจสุดๆเลยนะครับ แชมป์อาเซียนครั้งที่สิบหกพูดง่ายๆว่าในอาเซียนเนี่ยฟุตซอลไทยคือ number one อย่างแท้จริงนะครับลงแข่งขันรายการไหนเป็นแชมป์หมดเลยเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อในซีเกมลูกับตันช้างครับเรียกน้องๆมา มาร่วมเฮกับแฟนฟุตซอลชาวไทยดูครับซอยขาแล้วก็ชูถ้วยโอ้โห คึกคักกันไปตามๆกันเป็นภาพที่มีความสุขครับดูกี่ครั้งก็ สบายใจครับฟุตซอลไทยวันนี้อาจจะมีเสียวบ้างเล็กน้อยแต่ก็คุณภาพครับจุดโทษนี่แม่นยำมากในเกมนี้ โอ้ ดูครับมูฮัมหมัดนี่ก็จังหวะยิงเสร็จแล้วน้ำตาไหลเนี่ยผมนี่สะใจจริงๆครับ โอ้เป็นประตูที่สำคัญเลยนะครับทำให้ฟุตซอลไทยเนี่ย ชนะอินโดนีเซียด้วยการโดนจุดโทษได้อะมีความสุขกันไปประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ในช่องต้องซุยกันด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ